สุขสันต์ของมาที่ตาม อยากให้ไทยในหน้าเราเสร็จเราเส้นไทยมาดูมาเสนอลาพักมาที่เธอไปดูไว้แค่เพียงนานก็ที่เราเมื่อมา
เยี่ยม
อยากจะกลับขอบคุณสำหรับกระเป๋านะฮะรอบละสิบบาทนะครับเป็นกระเป๋านะฮะไปที่
วงดนตรีโซดาครับทุ่งเสลี่ยมครับผม งานกินข้าวสลากครับ
ที่หนักตกได้เลยนะฮะรอบละสิบบาทนะครับบางคนของผิดนะครับ
งานกินข้าวสลาก
รอบนี้เป็นรอบเหมาของร้านลูกชิ้นนะครับผมมาห้ารอบแจกของแล้วกันนะฮะ
วัดฝั่งมินครับผม วงดนตรีโซดาทุ่งเสลี่ยมครับ
และเป็นรอบเหมาของนะครับคุณกิติชัยด้วนล่าของมาสามสิบรอบ และเป็นรอบเหมาของแม่บ้านทองอีกห้าสิบรอบศึกษากันนะฮะส่งความสุขให้สำหรับแขกทุกท่านได้มีความสุขสนุกสนานประเพณีกินข้าวสลากครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านด้วยของเราเรื่องนี้ ใครจะพิงใครจะทำอะไรใครจะทำหัวเขาก็คือเรารู้เราเขา เราใครจะตายใครจะแข่งใครจะจบใครจะจะเป็นคนที่จะหาหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไปใครจะสุขจะเจอจะเจอจะเจอเรารู้เรา ก็ให้เขาสุขใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเสียใครจะเสียเรารู้เราดีปล่อยให้เขาทำไปถึงจะต้องว่าจะถึงจะแก้ไปแต่เรายังตั้งใจเลยก็ต้องจะเชื่อไปแต่ที่ที่ได้ไม่ได้เราเสียเขาเลยจะต้องไป อะไรโลกเป็นเรื่องที่ยากที่พอเป็นเลย เป็นเรื่องไป ก็ไม่ได้พาใจเราเลย ใจเรา อาทุกคน แต่ตอนนี้นะครับผมรู้สึกผู้ทำนี้ครับเยอะนะ อ่าจะพูดจากนี้ ไอ้คนคนนั้นไอ้คนมองไอ้คนต้องเอาไว้เราว่าเราเราไอ้ก็ไม่ได้จะต้องมาสนใจจะเพียงกันแล้วว่าเขาเรื่องของเขาก็จะคิดว่าไม่เสียไม่เสียไม่เสีย จะต้องเอาแต่ก็จะต้องไม่ก็จะต้องมาใส่ใจก็จะคิดใส่ความจะต้องเอา ถ้าเราไม่จะไม่คิดสักครั้งเกิดขึ้นมาแล้วก็จะสุดแค่ตายกระโดดดังทำไมโลกทั้งโลกาจะเป็นเพื่ออะไรกันเราไปโยไปเล่าล้วนต้องมาถูกเขาหาไปป่าชาชีวิตยังไม่อยากทำความดีไว้เถอะให้ไม่เสียชาติเกิดจะต้องอายมาอันว่าต้องตายที่สักเกิดทำว่าผู้เที่ยงที่ศาสนาซ้ำเนียงเราเม็ด จะเอาอะไร จะเอาอะไรกันนักหนา
เราขอกราบขอบคุณสำหรับพระเหมาทุกรอบด้วยนะครับเหมาประกาศให้การกุศลรอบนี้เป็นรอบเหมาของวงโซดานะฮะชัยดนทุเสลียบเหมามาสิบรอบให้การกุศล และก็เป็นรอบเหมาของครับคุณยงยุทธนะฮะเหมามาอีกสิบรอบและก็เป็นรอบเหมาของแม่บ้านทองอีกสิบรอบและก็เป็นรอบเหมาของทีมงานนะสิบล้อนะฮะเหมามาอีกนะฮะ จะให้สลับกันทุกท่านกันเลยกันครับ จะให้ครับ ว้าวโอ้เด้ พอได้มาเห็นหน้าอยากมีว่าจะทำข้าวเด้อน้อง หากเข้าน้องพี่ตามข้าวทางหน้า หากเข้าน้องพี่ตามหาทางข้าว หากเข้าเจ้าว่ามีผัวกันละไป สาวผู้ไทย อ่ะต่อไปสลับเต้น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 พร้อมกันนะจ๊ะสาวผู้ไทย ทุกๆกันนะครับ ความ เองจะข่าวก็เป็นถามก็เป็นก็ไม่ดีก็ต้องไอ้เองถามก็เป็นแล้วก็ติดปากทองมาโน่นเลยไอ้มันจากไหนเอาไว้ความสองจ้างไปยังน้อยงามตาก็นึกพรเลย โอ้ นางเอ้ยเขาเอาลือแล้วและลูกงามสิ่งดำละตงามสดไอ้มาพี่ตกไอ้ละโย มันหลวงแต่ว่าใจอันละวะยังห่วงสาวโนนครเลยยันบ่ได้อันละวะเป็นเคยตอนเฉยสงสารจ้างไปยังน้อยงามตา ละคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นางเอ้ยไอ้มา มาลองหัวใจต่อแต่ต้นนะตั้งแต่ละวะไว้ผมยังมาเป็น นักร้องไอ้มองมาลายบ้านไอ้ผ่านมาละวะลายตอนยังมางามเต็มอาจตอนน้องสาวและโอนครเลยจังไว้ยังไม่งามกลางนอนคร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นางเอ้ยไอ้มา มาลองใจต้องแต่ต้นนะตั้งแต่ ใจคนยังก็เป็นนักร้องไอ้มองมาลายบ้านไอ้ผ่านมาลายตอนยังมางามเป็นอ่อนเขาบ้านนอนสาวไม่โดนนครเลยจังไป ไม่งามตา คอ หลังเป็นผู้ช่วยกันนะฮะถ้าถ้าอยากจะเหมานะฮะไปที่นะฮะพี่หนักกบด้วยนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะฮะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมยินดีเจอกันใหม่สวัสดีครับ